ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้คือผลงานที่ผมได้ ศึกษาและนำมาปฏิบัติให้เห็นจริง นั่นก็คือว่าการเพาะ เมล็ด มะค่าแต้ หรือทางภาษาอีสานเรียกว่าในบักแต้หรือว่าในอีแต้นะครับ เป็น ผลสำเร็จ ในครั้งแรกนะครับ และเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่ถือว่ามีความสำคัญ นะครับ เพื่อที่จะต่อยอด ในการที่จะเพาะให้ได้มากยิ่งขึ้น ถ้าหากมีเมล็ด พันธุ์ไม้ต่างๆมีมากขึ้น ก็จะ ได้นำบทเรียนในครั้งนี้นะครับ ไปต่อยอด ในเมล็ดพันธุ์อื่นๆต่อๆไป นะครับ ซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จ อีกระดับหนึ่งหรือว่าก้าวหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็จะ ต่อยอด กับเมล็ดพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับท่านผู้ชม